คลิปในวิดีโอวันนี้นะครับ ผมจะปลอมตัวนะครับ มา test เป็นตัวละครลับใน clan นะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะสอบผ่านหรือเปล่านะครับ Let's go ระดับโก้ซะอย่าง
นี่ไงไอเบียร์ล่อไปสองตัวแล้วไง
ร่วง
นี่ เรามาแล้วไม่ต้องหวั่น
ไหวเชียวไหวเชียว ร่วง
เจ็บ ในระดับพาแนล X2
เนี่ย หายพี่เขาหาย
นายเล่นคนเร็วอ่ะเล่นในคอมอ่ะ
ล่วง
นี่ โอ้นาย
เป็นไงเป็นไงโอ้ยตึงตึงตึง
โอ้ พาแนลยังเรียกพี่เลยแบบนี้
เนี่ย รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ถือว่าอายุ ต้อง ตึงตึง แต่คนชื่อบัวเชิงตึงก็ตึงอ่ะ
แดงนายไม่ตายด้วยเอ้ย2 เม็ดเลยดิเซอร์2 เม็ดเลย แดง
โอ้ย
แดงเฮ้ย save เลยอย่างเงี้ยนาย save เลย
เอ้ย
โคตรโหมอ่ะ ล่วง
ไป เดี๋ยวลองของตายเนี่ย
ล่วง
ยังไม่ได้ skill เลย ไอ้คนนี้ก็ เอานี่
เฮ้ยคมไปนะคมไป
เฮ้ยขอไอ้ว่าหน่อยดินาย
เราซื้อมันเดียวนาย
ฮัลโหล พี่ขอไอ้ว่าหน่อยฮัลโหลฮัลโหล อุ้ยเน็ตที่หมดแล้วนาย
เอานายอย่าทิ้งเราสิ แดงแป๊ะนาย
อ้าวเถือกนาย
โอ้โห
แดงแป๊ดนาย แดงแป๊ดเลือดปิดเลย
ฮะ
A few moments later.
ล่วงนาย
เฮ้ย เราจุกๆเลย
ล่วงนาย
เฮ้ย สวยภูผาปาดง
ล่วงเอ้ยแดงแป๊ะไม่ตายเฉยเลยนาย
ล่วง
โอ้โหเขา
แดงเทือกนาย
แดงเทือกจริงนายแดงเทือกจริง โอ้เขาอยู่ฐานเขายิงเลยอะนาย
โอ้เกมนี้ มัน เล่นยังไงวะสองคนสามคนนั้น เฮ้ยมันอัดตัว ชุบไหนมันใส่กู3 เม็ดเลย ตาย
ชุบใช่ไหมนาย
ใช่ใช่ ดูดิมันใส่เกาะแล้วเกือบหายอ่ะท่าน เฮ้ยไอ้เคียนี่ก็ยิงอย่างเดียวไอ้เชิงตึงเนี่ย ไอ้บัวไอ้กระเทยเนี่ย
เจ็บนาย แดงแป๊ดไม่ตายตาย แดงนาย
สวยนาย
อย่าไปแพ้
เฮ้ย อย่าแพ้นะนาย ใช่ไหมวะ เอามาเลยเอามาเลย ใส่ชินรันโยมเลย
เราไม่แพ้หรอกนายเราไม่แพ้หรอกแดงนะมีแดงอยู่นะ
แดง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 เถือกนะ
จริงนาย
โอ้ความเก็บไป19จังหวะนี้เราจะโดนล้อมันเนี่ย
รอว่าอะไรนาย
ล้อว่า ทำไมได้คิวน้อยจัง โอ้ยประมาทไม่ได้เกมนี้เราต้องไม่แพ้เฮ้ย โอ้นาย
นาย
ในไหวไหวเราเชื่อนาย
นายโดนสามทางนาย
นี่ นี่ นี่
ลวงหนึ่ง
ดวงหนึ่งโอ้ได้คลิปแล้วนายได้แบบได้ช็อตไฮลงไฮไลท์ละ นี่
ลวงสอง
นี่ ไหวคิวนาย
โอ้โหเขาโดดผ่านนะรู้ไอ้วอลมานาย
เอาใหม่เอาใหม่แก้มือ
แก้ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม
โดนเหลี่ยมอ่ะ
เออ